สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Simple Day ครับวันธรรมดาที่ไม่ธรรมดา วันนี้นะครับเราพามากินอาหารเกาหลี ที่เป็นรูปแบบ ซีฟู้ดบุฟเฟ่นะครับ นี่เรามากันตั้งแต่เช้าเลย วันนี้เวลา 11:30 ร้านเพิ่งเปิดเลยครับ เราอยู่กันที่ร้าน Shall We Meat ครับ ก็ Shall We Meat เนี่ยตั้งอยู่ที่ ซอยรัชดาซ.3 แยก 1 นะครับใครที่ต้องการจะมาทานเนี่ยก็แนะนำว่าให้เอารถไปจอดที่ฟอร์จูนนะครับ พื้นที่จอดรถในซอยเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วเดินมาหรือว่าจะนั่งวินมาก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับ เดี๋ยวเรารออาหารมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาอาหารของเราวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นหน้าตาของเครื่องเคียงทั้งหมดนะครับที่ทางร้านนำมาเสิร์ฟให้ รวมไปถึงน้ำจิ้มนะครับที่ทางร้านมีให้นะครับก็จะเป็นน้ำมันงาเกลือโคชูจังแล้วก็ตัวที่เป็นใส่หัวหอมเนี่ยช่วยแก้เลี่ยนได้ดีเลยทีเดียวครับ วันนี้เซตที่เราเลือกทานก็จะเป็นราคา 499 นะครับทางร้านจะมีราคา 299 ก็เป็นหมูนะครับพร้อมของทานเล่น 399 ก็เป็นหมูของทานเล่นแล้วก็ซีฟู้ดดองนะครับส่วน499 เนี่ยก็จะเพิ่มเมนูที่เป็นเนื้อวัวแล้วก็ไส้ใหญ่เข้ามาในเมนูนะครับ ที่เห็นกันอยู่ในภาพเนี่ยก็คือใบกระเทียมดองซีอิ๊วนะครับทางร้านแนะนำว่าให้เอามาห่อเนื้อสัตว์แล้วก็ทานได้เลยนะครับตัวรสชาติก็จะเค็มๆหอมๆนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้ทานใบกระเทียมดองซีอิ๊วครับ และในภาพตอนนี้นะครับก็คือเนื้อริบอายสไลด์นะครับตัวเนื้อริบอายเนี่ยมันก็จะมีความสู้ลิ้นสู้ฟันนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นเหนียวจนเคี้ยวยากนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบทานเนื้อนุ่มๆเนี่ยแนะนำให้สั่งเป็นเนื้อเสือร้องไห้สไลด์นะครับก็จะมีความนุ่มมากกว่าครับ และแล้วนะครับก็มาถึงอีกหนึ่งเมนูไฮไลท์ของทางร้านนะครับก็คือเมนูซีฟู้ดดองซีอิ๊วนั่นเอง
ก็มาแล้วนี่ไงหน้าตาของกุ้งดองปูดองนะครับ ดูน่าทานมาก อันนี้เป็นแซลมอนดอง ทั้งหมดก็จะเป็นการดองซีอิ๊วเกาหลี
ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนช่วงนี้ไมค์มันดับไปพอดีเลย ก็ตัวกุ้งดองซีอิ๊วเนี่ยมันก็จะมีรสชาติแบบหวานๆหอมๆนะฮะ จะทานเปล่าๆก็ได้ หรือว่าจะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ดีนะครับ ตัวแซลมอนก็เช่นกัน ส่วนตัวปูดองเนี่ยครับ ผมว่า ตัวปูที่เขาเอามาใช้เนี่ยขนาดตัวมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เวลาเอามาดองแล้วมันก็เข้าเนื้อได้ดี ตัวซีอิ๊วที่เขาดองไปเนี่ย ก็เข้าซึมสู่เนื้อปู แล้วก็ด้วยความที่ตัวมันไม่ใหญ่อะครับ ตัวกระดองมันก็ไม่ได้แข็งมาก ทำให้เราทานไม่ยากนักนะครับ ส่วนตัวปูดองเนี่ยจะจิ้มน้ำจิ้ม หรือว่าจะกินเปล่าๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าอร่อยทั้งสองแบบครับ แล้วแต่ชอบกันได้เลยครับ และสิ่งนี้ก็คือเนื้อเสือร้องไห้นะครับ หรือเนื้อ brisket นั่นเองนะครับ เนื้อส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อส่วนอกนะครับ มันมีความนุ่มและมีไขมันแทรกอยู่บนเนื้ออย่างชัดเจนนะครับ ถ้าใครชอบเนื้อนุ่มๆเนี่ยแนะนำว่าส่วนนี้เนี่ย นุ่มแน่นอนครับผม
นุ่มมากครับ เป็น อันนี้เป็นเสือร้องไห้วากิวครับ ตัวเนื้อเนี่ย นุ่มลิ้นครับ อร่อยเลยครับ
และจานนี้ก็คือข้าวโพดอบชีสนะครับ เป็นเมนูแนะนำอีกหนึ่งเมนูของทางร้านนะฮะ เมนูนี้เนี่ย ก็ถือว่ารสชาติดีเลยนะครับ มันมีความแบบว่ามายองเนสหน่อยๆ เค็มๆ นัวๆ มันๆ นะฮะ แล้วก็หอมกลิ่นชีส ถ้าใครไปทานก็อย่าลืมสั่งเมนูนี้มาลองชิมกันด้วยนะครับ
นี่เรามาลอง เนื้อดิบในสไตล์เกาหลีนะครับ มันเป็นยุเกะแหละครับ ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไง โอเคเลยครับ มันแบบเค็มๆนัวๆแล้วก็หอมกลิ่นน้ำมันงานะครับ ถือว่าดีเยี่ยมเลย ถ้าใครทานเนื้อดิบได้แล้วมาลองทานที่ร้านนี้ก็อยากให้ลองสั่งกันนะครับ
ส่วนเมนูของหวานในวันนี้ของเรานะครับก็เป็นไอศกรีมนะครับมีให้เลือกด้วยกันอยู่4รสชาติ ก็รสชาติดีทีเดียวครับ จุดที่ต้องระวังนะครับก็คือเตาบริเวณใต้โต๊ะนะครับมันค่อนข้างร้อนตากล้องของเราก็เอาขาไปย่างเล่นมาแล้วแต่เจ้าของก็ดูแล take care เป็นอย่างดีครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นหนึ่งกิมมิคของทางร้านถ้ากดได้ 10.00 เนี่ย เราจะได้ทานฟรี
เขาจะได้กินฟรีไหม
เรียบร้อยครับจ่ายตังค์ตามระเบียบสำหรับค่าเสียหายในมื้อนี้นะครับ2คนอยู่ที่ 1,175 บาทตกคนละ 587.5 บาทนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมจนมาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ